หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์ กุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สวัสดี
แผนกเฮรัญญิกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กำลังปักต้นปัจจัยนะครับญาติโยมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารนะครับ
วันนี้แม่พระสงกรานต์ปุญญคันโ
พระสงกรานต์ครับ
พระสงกรานต์ปุญญคันโทนะครับ
ท แม่ชีอย่างก่อนแม่ชีทับทิมกาแก้ว
แม่ชีแม่ทีแม่ที
ทับทิม
ทับทิม
กาแก้ว
กาแก้วนะครับ พระกับพระกับลูกแม่กับลูกนะครับ ลูกพระกับแม่นะครับแม่ชีนะครับ ทำบุญพิเศษนะครับเป็นค่าภัตตาหาร
ว่า
ตลอดทั้งวันเนาะนี่เนาะ เด้อนะครับแผนกหิรัญยิกนะครับจับเงินตลอดแต่ไม่ใช่เงินตัวเองเป็นเงินวัดนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ถ่ายภาพแต่ไม่ได้ลงเฟซนะครับถ่ายเฉยๆนะครับ
แต่ก็ให้ดีใจ
<laughs>
นี่นี่ภูมันหลวมจังซี่ก็เอาออก
นะครับ
มันมันมันสิ
แบงค์พันนะครับค่อยจะง่ายในการหนีบนะครับ
อืม
กับแบงค์ห้าร้อยนะครับส่วนแบงค์ยี่สิบมันค่อนข้างจะลื่นนะครับ
เอาลงเอาลงเอาลงไหมเนี่ย
เอา
เอาลงเนี่ย
เอาก็บอกตามจริงเห็นบ่นั่นนั่นเป็นยี่สิบเพิ่นพับ <laughs> เด้อนะครับ
ไม่ออกมาสิว่าห่วยสิว่าอีกแล้ว
เป็น เป็นบุญบารมีพิเศษนะครับตื่นเช้ามาก็ได้จับปัจจัยก่อนนะครับ
ว่าจะเอาไปฝากไว้ให้อาจารย์จับไว้สักคืนอยู่
โอ้ยก็เป็นเรื่องล้วนแล้วเอาเงินไปไว้ที่จะนอนหลับบ่วุนี่เนาะ นะครับอสรพิษมาอยู่ใกล้นะครับ
เอาสารพิษ เดี๋ยวเอาสารพิษฉกเอา นั่น
<laughs> เงินผู้เงินกับเงินผู้อื่นมาสินอนหลับ เด้อนะครับ
อาจารย์ก็โก้
เนี่ย
ฝากไอ้กาแฟอะไรบ้างที่ถวายผมไปหาอาจารย์เมือนอยู่พูดอีก
โอ้เพิ่นนั่นมาอยู่สำนักงานตัวครับช่วงนี้ครับบ่ได้ไปไสดอกว่า
ถวาย อาจารย์ก็โก้ไอ้
กุฏิก็ไปอยู่ไปพักซื่อๆนะครับแต่ว่าโดยมาเฮ็ดงานก็อยู่นี่นะ
พุทธวัน
นี่นะครับนี่นี่นะครับนี่ มาเห็นหน้าเห็นตานะครับเจ้าภาพถวายภัตตาหารวันนี้นะครับพระอาจารย์สงกรานต์บุญญคันโทพร้อมด้วยแม่ชีทับทิม กาแก้วบ่ครับ
ท่านหนาวมากท่านหนาวมาก
กาแก้วนะครับนี่
ใช่หรือไม่
<laughs> ใส่แมสแล้วยังไม่พอใส่อีโม่งด้วยนะครับ
ผมหน้าผมตาท่านหนาวมาก
ยิ่ง จักบาทครับเบิ่นถวายปัจจัยครับสัมผัสตรงๆนี่นะ
สองสองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทนะครับค่าภัตตาหารค่าทุกอย่างนะครับทุกอย่างทุกรายการนะครับสองหมื่นบาทนะครับทั้งภัตตาหารเช้าทั้งภัตตาหารเพลทั้งน้ำปานะทุกอย่างนะครับ
สองหมื่นบาทแล้วก็ เนี่ยนี่นี่เนี่ยย่านี่สองหมื่นเนี่ย
เด้อนะครับจองเป็นเจ้าภาพแต่ละวันแต่ละวันนะครับ อันนี้ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับจัด ที่ชั้นนะครับ มาถ่ายตอนท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนท่านกำลังสละวนอยู่กับการจัดนั้นไม่ได้มานะครับนี่ <laughs> นะครับมีแต่พระอาจารย์สันติชัยนะยิ้มหวานอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> โอ้ยมาช้าเกินไปแล้วนะครับมาไม่ทันนะครับ ช่วงครูบาอาจารย์กำลังจัดอยู่กับผมอาตมาภาพก็ลงเฟซนะครับ เนื่องจากช่างภาพนะครับถ่ายภาพไว้เยอะเหลือเกินนะครับคนที่ลงเฟซก็เลยลำบากนะครับ กว่าจะคัดภาพนะครับถ่ายเป็นร้อยนะครับแต่ว่าคัดเหลือประมาณสักสิบภาพนะครับ นอกนั้นใช้ไม่ได้นะครับถ่ายไว้เฉยๆนะครับ เด้อนะครับนี่ คุ้มใดนี่เฮ้อนี่เฮ้อ คุ้มพลแพงเนาะนี่เนาะนะครับญาติโยมมันพลแพงนะใครจำหน้าไม่ได้ก็มาทวงเอานะครับ เด้อ
มิตามิตาจำจำบ่ได้คือกันนะ
จำหน้าจำตาวันนี้ได้ข้าวนึ่งนึ่งข้าวจากบ้านพลแพงนะครับทั้งมาทำกับข้าวนะครับเด้อ สงสัยจะมาแย่งงานแม่ชีแล้วนะครับเนี่ย เฮ็ดยังล่ะเนี่ย
นี่
โอ้ยกับปูน้อย
ปูยโสเด้ค่ะ
ปู
ปูยโสเด้ค่ะบ่บ่แม่นปู
ปูบ้านเกิดกับผมแต่มันทำภาพตัวนี้เตีย
แม่ต้อยเอามาค่ะ
แม่ต่อยเอามาเตีย เพิ่นยังเป็นแม่ชีอยู่บ่แม่ต่อยหรือสึกแล้ว
เราซื้อก่อนนี้ค่ะ
โอ
เพราะว่าซุมื้อ้นี้เราก็ยัง
บ้านยังบ่ซิงเพ่งอยู่เนาะแม่ต่อยเนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับนี่ ไม่
เอ่ยชื่อเราให้เราได้ยินเนี่ยค่ะเราเบิ่งอยู่ซุมื้ออยู่เราแม่ต้อย
<laughs> แม่ต่อยเนาะบ้านแม่ชีเห็นเพิ่นในเฟซอยู่เด้
ค่ะ
เห็นในเฟซอยู่
เพิ่นว่าข่อยหันตอบหมู่เจ้าว่าเป็นแม่เพ็ญข่อยมีแต่เบิ่งแอบเบิ่งหมู่เจ้าซื่อๆเพิ่นว่า
โอ้ ย นี่นะครับนี่แม่ต่อยนะครับบวชมาบวชที่วัดบ้านเก่าบ่อตอนนี้ไม่รู้สุขภาพดีหรือเปล่านะครับ
ข่อยเห็นเบิดล่ะ ยังยังยังบ่แข็งแรงอยู่ค่ะกำลัง
ยังบ่แข็งแรงอยู่เตีย
กำลังตะแตะว่าซั่น
โอ้ยตะกี้ก็บ่แข็งตะกี้ก็ได้ <laughs> นะครับแผนกนึ่งข้าวนะครับคาด ฝีมือเอกนะครับนี่มานะครับจากบ้านพลแพงหรือบ้านใดหรือฮือนี่ฮือ บ้านพลแพงนะครับ <laughs> นะครับฝีมือการทำอาหารของพันพุนแพงนะครับ ขออนุญาตใครไม่หันหน้ามานี่ปรับห้าพันเด้อ ใครไม่หันหน้ามาดูกล้องนี่ปรับห้าพันเด้อพ่อใหญ่กำนันนะครับนี่พ่อกำนันนะครับ กำนันหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับห้าพันเด้อเวลาถ่ายรูปเด้อ กำลังเห็นอย่างเลยนี่ ว่าอยู่บ้านก็เห็นแนวนี้อยู่บ่นี่
ครับ
อุ้ยแม่นบ่เนาะเนาะ
อยู่บ้านฮอดบ่จับซ้ำ
อยู่บ้านฮอดจะบ่จับซ้ำติ นะครับดูฝีมือพ่อกำนันหนักนานๆจะได้เห็นสักครั้งนะครับฝานแตงนะครับ <laughs> กำนันตำบลหนองแก้วเด้เนาะนี่เนาะ
ครับผม
นะครับแต่ว่าอยู่บ้านพลแพงนะครับเนี่ย โอ้ย คือบ่คือแต่เนาะ <laughs> คือบ่คือแต่เนาะนี่เนาะบ่ของคือผู้หญิงเขาเนาะ นะครับ สงสัยมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ทำเองด้วยนะครับนี่ สิไปต่ำหรือไปหยังเด้อเนี่ย
ไป เป็นพักครับ
เป็นผัก นะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับ ฉันหรือว่าทานนะครับแต่งครั้งนี้นะเป็นฝีมือของพ่อกำนันนะครับ <laughs> มาทำด้วยตัวเองเลยนะครับ กำนันตำบลหนองแก้วนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ปีละครั้งนะครับจะเห็นภาพพิเศษแบบนี้ กล้องจะไหนไม่คิดไล่แท้น้อง ถ่ายออกมาจะได้กับคน นะครับถ่ายคนขาวเป็นคนดำนะครับ ถ่ายคนดำเป็นคนขาวนะครับ <laughs> อหย่าง สงสัยต้องเปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่นะครับมีคนบอกแนะนำมานะครับสามแสนบาทนะครับ
ไม่พระอาจารย์มาทางนี้ก็สว่างแล้วนะคะ
เอาเขาก็หามุมมองได้มันแจ้งเนาะ เออนะครับขอโทษพ่อกำนันนะครับเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับ โอ้ย อันนี้เห็นยังเหรอนี่บ้านนี่ฮะ นี่ก็โยมมันพูนแพงเหมือนกันนะครับเนี่ย สร้อยหอม อันขาวๆนี่อีหยังขาวๆนี่
หัวไชเท้าครับ
หัวไชเท้านะครับ เด้อนะครับ โอ้ยต้องให้แม่บ้านมามันจึงคือ <laughs> พ่อบ้านนี่มายกหม้อยกใดจึงสิคือ นะครับอาหารจะอร่อยแม่อร่อยให้ดูที่แม่ครัวนะครับ ป๊าดนะครับสี่ห้าหม้อนะครับ นะครับถ้าแม่ครัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นี่แสดงว่าอาหารใช้ได้นะครับ <laughs> เอาไข่นี่เสียอย่างละไข่นี่
เฮ็ดสุกี้พระอาจารย์
สุกี้อันนี้เครื่องสุกี้บ่นี่ซอยอยู่นี่
เครื่องลาบค่ะ
เอา
ลาบปลาค่ะ
ใส่ละเครื่องสุกี้บาดนี้
ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วหม้อสุกี้แม่นบ่นี่ หนึ่งหม้อสองหม้อสามหม้อสี่หม้อนะครับ นะครับยิ้มไปด้วยทำไปด้วยนะครับอาหารจะได้อร่อยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวก็โดนตะหลิวนะครับ <laughs> มันสิแซ่บหม่องพ่อกำนันมาเฮ็ดนี่แหละแนวกินมื้อนี้ นะมันอื่นก็ธรรมดาอยู่นะ เออนะครับ น้อยคนนะครับจะได้ทานฝีมือของพ่อกำนันนะครับ แม่ลูกแม่บ้านที่บ้านก็ไม่รู้จะได้ทานหรือเปล่านะครับ เออมามุมนี้สิแจ้งในจังหน่อยอยู่นี่ <laughs> นะครับมือกล้องก็โหดร้ายเกินไปนะครับ ท่วงแต่ผู้อื่นได้ยังเนี่ย นะครับไม่มีเวียกมีงานก็เล่นน้ำแต่เช้านะครับเนี่ย อันหนาเบิ่งกล้องนี่เด้อเดี๋ยวลูกหลานจะจำบ่ได้ เฮ็ดหยังล่ะนี่
ไอ้ล่าง
ผักอีหยังเขาเอิ้นนี่ฮะ
หอมเปรย์ครับ
ผักหอมเป
สีฟางนั่นเนี่ย
เอาอยู่บ้านเอิ้นผักไผ่เด้นี่แม่นบ่เนาะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นผักไผ่แนวหนึ่งเนาะ นะครับคนไม่เคยคนไม่เคยทำนะครับแม้แต่ชื่อยังเรียกไม่ถูกนะครับรู้แต่อยู่บนจานนะครับ <laughs> เนาะแต่ว่าทวงนี่เก่งอยู่นะครับไม่รู้ใครนะครับเนี่ย หันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อถ้าไม่หันมาดิปรับห้าพัน เอาสายเขาซะ ทวงแต่พ่อกำนันนะครับว่าถ่ายภาพยังไงทำไมมันมืดจังนะครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนเลนกล้องใหม่นะครับสามแสนนะครับ
อาจารย์แท้บ่งามขนาด
เนาะถ่ายพวกกำนันออกมาแล้วขาวปึ๊ดเลยที โอ้ย บ่กล้าไปเว้าไกลเล่าเดี๋ยวเลือดเล่าเอา มีดเสียบ นะครับทวงแต่พ่อกำนันนะครับ ถ่ายภาพออกมาทำไมมันมืดเหลือเกิน
เอามันอยู่ที่เมื่อนบ่คะใน
แมน นะครับสงสัยจะตั้งประเด็นผิดแล้วนะครับ
สาธุค่ะ ปู่ยโสค่ะ
นะครับวันนี้ใครมาฉันข้าวรับประทานข้าวภัตตาหารที่วัดบ้านเก่าบ่อเนี่ยเป็นฝีมือของญาติโยม
ว่าสิเข้าไป
บ้านพลแพงนะครับหมู่ใดให้วัดพลแพงนี่ฮะ
หมู่เก้าค่ะนาย
หมู่เก้านะครับ หมู่เก้าบ้านพลแพงนะครับพูดปั๊บก็ลืมปั๊บนะครับนี่ ทั้งนึ่งข้าวทั้งหุงข้าวนะครับ เออ เพิ่นให้รับจังมือนี่แหม่
สองค่ะนาย
สองวันนะครับ คนละสองวันนะครับเห็นพ่อกำนันกำลัง นะครับจัดการกับแตงกวาอยู่นะครับไม่คือเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้อยู่ที่บ้านได้ทำประจำหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อนะครับแต่ว่าเป็นพิเศษนะครับ พ่อกำนันน้องแก้วนะครับซื้อเพิ่นวังใดคือลืมซื้อเพิ่นน่ะเดี๋ยวนี้
ประคองเวชภัณฑ์ค่ะนาย
ประคองเวชภัณฑ์เนาะบ่กล้าถามตัวเพิ่นเดี๋ยวสิว่าคือจำบ่ได้เด้ นะครับท้วงนะครับ แผนกของหวานนะครับเนี่ย เด้อนะครับงานหนักเป็นพิเศษนะครับ เน้นพุทรากับส้มนะครับ ขนมนี่ที่เห็นนี่นะครับวันออกบิณฑบาตนะครับ ออกบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับที่ญาติโยมมาทำบุญนะครับ ใส่บาตรมานะครับเป็นขนมเป็นผลไม้ ส่วนมากเป็นขนมนะครับ ก็มา จัดใส่พานะครับถวายคณะสงฆ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราบอกปะเนี่ยของหวานนี่ แล้วแล้วเอาขึ้นแล้วไว้เดี๋ยวผู้ใดมาซอย
แม่บ้าน
ไทบ้านบนเพียงมาซอย เอาพระอาจารย์มาซา โอ้ยขันมาแต่ต้นๆก็บ่คือเนาะมาตอนเพิ่น นะครับ อย่าลืมติดตามทางช่อง Facebook เด้อไปลง Facebook นะครับเนี่ย แล้วก็ท่อง YouTube นะครับ
ติดตามไปเลย
อันอันนี้ตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้ตะไคร้กับข่า <laughs> โอ้ยย่านได้ใส่เสื้อขาวอยู่จังสีขาว เด้อนะครับ
โฟโล่แล้วไว้แล้วแม่นบ่
คนมีเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์เฉพาะตนนะครับมีจุดเด่นนะครับ ยัง <laughs>
มันก็บ่ปากแม่ซ้ำ
เมื่ออยากจำใบกูดมา
ไม่ บ่เด้อ
เก็บใบมะกรูดบ่เป็นได้เก็บที่น้ำนี่บ่ติ
เดี๋ยวขันบัวลืมใกล้ใกล้สิเพี้ยนสิมาทายอีกกี่ดอกจักเทืออยู่ นะครับมาตอนกลางวันนะครับมันอาจจะแจ้งกว่านี้นะครับ
อาจจะเห็นความสวยนะคะ
<laughs> โอ้ย เนาะ นะครับขอขอแต่เพียงทำอาหารอร่อยก็พอนะครับไม่ต้องสวยมากนะครับ เด้อนะครับ มา ชมแต่แม่ค้าไม่ชีนะครับถ้าคนสมบูรณ์นี่แสดงว่าอาหารอร่อยนะครับ
เออแค่นั้นอาจารย์ไม่เอาแค่นั้น แค่อันเอา
สิลาบยังละตอนเพี้ยนนี่แม่
ลาบปลาจะหอม
ลาบปลาเตียง แต่ครับซอยหอมไว้ใส่ลาบปลานะครับ
อันหอมนั่นล่ะ
หั่นใบขี้ตูดไว้ใส่ลาบปลานะครับเนี่ย ลาบปลาดุกลาบปลาดุกบนไม่ใช่
ค่ะ
ลาบปลาดุกบนหรือลาบปลาหยังปลานิ่น ลาบปลานิลนะครับได้ยินแล้วนะครับ เด้อนะครับดูฝีมือนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับจะนำไปเป็นลูกเขยได้นะครับเนี่ย
เอาไปค่อยได้ละ ได้เป็น
<laughs> นะครับฝีมือหั่น มะกรูดนะครับนี่ซอยมะกรูดนะครับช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 ับเลยนะครับ โอ้ บอกมองหนึ่งกล้องอันเอาไปทั้งหนึ่งเราบ่ตรงกับคนน่ะนะ ขอโทษขออภัยนะครับนี่นะครับนี่ ฝีมือบ้านพลแพงจะแบบนี้นะครับ บอกไปมองหนึ่งกล้องหันไปมองหนึ่งที่ <laughs> บ่ตรง บ่ตรงกันเลย
ชอบอันนี้ว่าอัน ไทยจังไหนจะคนเขาเป็นคน ใส่ฟิลเตอร์เอาขาว
เยอะ มาเยอะตั้งแต่พอกำนันที่ นะครับมีจุดเด่นนะครับ พ่อกำนันประคองเวชภัณฑ์นะครับนำพาลูกบ้านบ้านพลแพงนะครับมาทำกับข้าวนะครับ มาถึงก็เย้ยท่านแต่เช้าเลยนะครับ เด้อ เอาขอหยุดการ <laughs> มีคนมาซอยสบายเนี่ยเนาะน่าจะมีทุกวันนะครับแบบนี้นะครับ จะได้ลดภาระแม่ค้าแม่ชีลงนะครับ เด้อญาติโยมนะครับเอาใจใส่ เหมือนเดิมจริง ญาติโยมนะครับเอาใจใส่ช่วยครูบาอาจารย์นะครับ ทั้งมาจัดนะครับ ครูบาอาจารย์ก็มีแผนกนะครับแผนกจัดที่ฉันนะครับ มีแผนกเดียวนะครับมีแผนกถ่ายวิดีโอนะครับไม่มี คนอื่นช่วยนะครับนี่ โอ้อันซ่อนถ้วยรุ่นนี้เนาะ
ต้นถ้วย
ตักพอสามเทือได้อยู่บ่หือนี่หือ
โอ้
โอ้เทือเดียวกับพ่อแห้งเด้เนาะ
เดียวเดียวกับแพ้เลยครับ
นะครับพระอาจารย์พระครูนะครับคัดสรรรุ่นพิเศษนะครับ ค่อยไม่ได้เสิร์ฟบ่อยนะครับครั้งเดียวเลยนะครับนี่อันนี้ยังหน่อยอยู่นี่เนาะ
ครับรุ่นนี้รุ่นน้อยครับ
รุ่นนี้รุ่นหน่อยที่แต่ว่าหน่อยก็ใหญ่เติบเนาะ
ครับจะนักขนาดเลย
นะครับ
น้ำยก
ใส่พอหาถ้วยนี่ยกยากเลยเนาะ เด้อนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จัดงานปฏิบัติธรรมนะครับ ตอนเช้า เป็นภัตตาหารเบาๆนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีการถวายสังฆทานเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ